สองหน่วย
วันนี้จะมากินตำเพลิง
เอามีดมานำเนาะ มีดไปแหลมๆ
ตำเพลิงที่จริงใจต้องใส่ข้าวปุ้นหลายๆ กับน้ำมัน
โอ้ย
คำแรก อร่อย ยังกินได้ โอ้ย
หัวอีนี่เดินอารมณ์ดี หัวอยู่
ทำถุงหนึ่ง ต้องกินกับข้าวปุ้นโลนึงพอดี เพราะน้ำเผ็ดมาก ตำส้มตำค่ะ
โอ้แม่น มีดอีกตัวหนึ่งนะ
โอ้ย จะได้เก่ารอด
มันสิปาดได้ตัวนี้ เออ เอาหน่วยนั่นมาแล้วเอามีดตัวเหลื่อมๆ มา ปาดบ่ได้ มันบ่
มันต้องมีดแหลมๆ นะคะ
มีดแหลมๆ นี่ปาดได้ ตัวขาวๆ น่ะ
โอ้ย ต้องกินเท่าไหร่ได้จ้า มื้อนี้ไปแล่นมาได้ 3 โล บ่แม่นแล่นดอก ย่าง แต่ได้ 3 กิโล 3 กิโลเกือบชั่วโมงหนึ่ง
ให้เงินแม่เดือนละ 5,000
แล้วแต่คน
เหลือ 10,000 ค่าเช่าห้อง กู้มาบ่มีเงินเช่า
ครูก็ได้เช่าห้องตั่วเนาะ บ่มีบ้านพัก <laughs> กินข้าวโรงอาหารคือมื้อนี้ซั้นหรือเปล่า
ผมสิตาย เขาบอกต้มกล้วยดิบใส่
อืม
อิหยัง ต่อยไก่มันคือดูต่อย
โอ๊ย
มันบ่จับพังมันพังไว้
กินเทิงไห้เด้อจ้ะ
ถ้าเราแบบรักมากเราก็สิงเลยนะเราสิงให้พอเนี่ยเออ รักไม่ไหวก็สิงไว้อย่างนี้อยู่ไปเลยเนี่ยแหละ ถ้าเราแบบรักมากเราก็สิงเลยนะเราสิงให้พอเนี่ยเออ รักไม่ไหวก็สิงไว้อย่างนี้อยู่ไปเลยเนี่ยแหละ ถ้าเราแบบรักมากเราก็สิงเลยนะเราสิงให้พอเนี่ยเออ รักไม่ไหวก็สิงไว้อย่างนี้อยู่ไปเลย
โอ๊ย บ่ไหวแล้ว โอ๊ย พอแล้วพอแล้ว เป็นหยัง